เอาละครับภารกิจที่ 26 แล้วครับ ตอนนี้เราจะมาล่าคนทรยศและเอามันมาสู่ความยุติธรรม ไป
The successful interdiction of the supply convoy has left Victory Class Star Destroyer Protector stranded at the rebel station.
โอ้ย การ ทำลายคอนวอยนั้นสำคัญมากทำให้ Protector นั้นน่ะถูก ทิ้งเคว้งคว้างอยู่ท่ามกลางฐาน
The TIE Advanced fighters that have given us so much trouble are now going to be their match.
ของ Rebel ที่ ไม่มีของมาเติม TIE Advanced Fighter นะ มันทำปัญหาให้เรามากเลยนะ
Recon Squadron Mu's first group of TIE Advanced will go to your base.
ในครั้งก่อน โอเคเราจะใช้ TIE Advanced นะ
Now you will fight on equal ground.
ซึ่งเป็นกลุ่มของคุณน่ะ
The next phase of the battle requires us to eliminate Harkov's fighters so he can be captured.
ไปสู้กับ TIE ไม่ใช่เราจะใช้ TIE อะไร วะ มูเหรอ ฮะ
Harkov's total strength outnumbers your force,
ฮาคอฟ มันเก่งมาแต่ว่า
but you will only be engaging a single flight group at a time.
คุณจะ จัดการ อ๋อ คุณต้องจัดการลำต่อลำนะครับ
The successful interdiction of the supply convoy has left
เดี๋ยวนะ เมื่อ กี้พูดว่าเราจะได้ขับอะไรนะ เราจะได้ขับอะไรนะ ไหนดู สิ
We expect more subterfuge from Harkov.
โอเค
We must establish his exact location.
เราจัดการ ว่า we must establish his exact
Inspect any rebel transport or shuttle that you see.
ต้องรู้ตำแหน่งให้แน่ ก่อน ตรวจ Rebel Transport ทุกลำที่คุณเห็นนะ เพื่อฮาคอฟจะอยู่ที่นั่น ได้ คราวนี้จะไม่ปล่อยให้มันหนีไปแล้ว ครั้งที่แล้วมันหนีไปแล้ว มันหงุดหงิด ไหน วันนี้ขับ เอ๊ะ เราขับอะไรวะ โอ้ yes yes มีนี่หว่า แล้วไม่บอกกัน นี่คือ TIE Advance ได้ขับแล้ว TIE Advance ถ้าผมจำไม่ผิดคือ X4 TIE ว่า X4 ของ Vader นั่นเป็น TIE Advance X1 ครับผม X2 X3 ผมไม่รู้มันหน้าตายังไง น่าจะคล้ายๆกับ X1 แต่ X4 โดดเด่นกว่า TIE Avenger ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้ย ไปเลยดีกว่า ผมลืมไปแล้วว่ามันยิงอะไรได้บ้างนะ แต่ที่แน่ๆเลเซอร์น่าจะต้อง 4 อัน นอ นอ โอ้ สิ่งที่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ คือ TIE X4 ลำนี้รู้สึกจะเป็นลำเดียวเท่านั้นเลย ที่กระจก เป็นวงรี นะ แบบนี้ โอ้โห มันดูกว้างโอ้โห ไหน interior อ๋อ ดู advance มีอะไรให้ใช้มั้ง มีเลเซอร์ 4 ใช่ไหม อ้าวมีแค่เลเซอร์ไหม โอ้โห 145 ความเร็วสูงสุดสูงมาก ผมชาร์จเลเซอร์ได้ มี shield ด้วย โอ้ยนี่ขับมัน ฮะ โอเค ภารกิจคือยิงทุกคนทิ้ง ไหน ไอ้พวกทรยศ จะได้สมน้ำสมเนื้อหน่อย มา one group at a time โอเค โอ้โห นี่ขนาดชาร์จเลเซอร์นะเนี่ย ยังบินเร็วกว่าทุกลำเลยนะเนี่ย โอเคครับ เราจะจัดการถ่ายมาโอ้ย ตอนนี้สมน้ำสมเนื้อ ถ้าคิดว่าเจ๋งจริงก็มา ชาร์จ shield รอด้วย เออ เอาเซ่ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว มาประจันหน้าอย่างนี้ไม่กลัวเว้ย ไม่กลัว เออ เด็กๆ เอาซิ โอ้ย ไงล่ะ เพื่อนเราเยอะเว้ย เฮ้ย ใครวะ ฮึบ เอาสิ นี่ไง นี่ฉะกันไหม เบเนตชิลครับผม ไม่เป็นไร สบาย งานนี้ง่ายๆ หมูตู้ หมูตู้ มา หมูตู้ หมูตู้ โอ้ ล่ะ เอาสิ จะเร็วขนาดไหนไม่รู้ แต่ถ้าช้ากว่าจะเห็นเป้าหมายชัดจำไว้ อืด ม้วน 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 แล้วก็ลง ม้วน แล้วก็ลง แล้วก็ยิง โอ้โห ไม่โดนเว้ย ยิงดักก็ไม่โดน เซนผมเสียไง เลเซอร์มันต้องเร็วกว่านี้เด็สงสัยไปเล่นเกมอื่นมาก ลืด อืด อื้อ โอ้ ขอบคุณ มีเพื่อนดีมันดีอย่างเงี้ยนะครับ TIE Advance X4 นะครับ จากที่เห็นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าปีกมันจะเป็นงุ้มเข้างุ้มออกนะฮะ ซึ่งเห็นไหมมันจะมีแหว่งหน้าแหว่งหลังเหมือนกับเอา TIE Interceptor แต่มี2ซี่เป็น2ครีบเลยนะครับ ประสิทธิภาพของมันจะดีขึ้นไปจาก TIE Advance X1 ที่ Darth Vader เป็นคนทำเอาไว้นะครับ เหตุผลมันง่ายมากเลยเพราะว่าจริงๆ TIE Advance อ่ะมันใช้เทคโนโลยี Ion Engine แบบเดียวกัน แต่สิ่งที่เพิ่มเข้าไปคือเพิ่มเกราะเพิ่มอาวุธเพิ่มหลักการ Advance เพราะว่า Empire จะเน้นพัฒนาด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และความเร็วเป็นหลักนะครับ ดังนั้น TIE Advance เนี่ยมันเทพมาก โอ้โห มันเทพจริงๆนะ แต่ว่าผมจะบอกว่า ความเทพอ่ะมันยังมีอีกลำหนึ่ง ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักลำนั้นดีกว่าผม เฮ้ย เพื่อนเหรอ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน บอกว่าลำนั้นมันเป็นลำ ไม่รู้อะแต่ TIE Advance ตอนนี้ก็ happy แล้ว กระจกมองกว้าง interior งดงาม luxury ยิงทิ้ง เอาสิ Empire มีแผนเยอะมากนะครับ ในการจะสร้างยานเพื่อเป็นยานหลักให้กับ fleet แต่ว่าพวกตระกูล TIE Advance เนี่ย มักจะให้หน่วย อ้าว เพื่อนตายอีกแล้วเหรอ อุ้ย โอเค เราเป็นหัวหน้าก็ได้มา คือเมื่อกี้โม้ถึงไหนนะ อ๋อ Empire มันมีการแบ่งคลาสยานหลายแบบครับผม ถ้าเกิดสมมติเป็นพวกระดับทั่วๆไป Imperial Pilot แบบ กากๆกี้ๆมือใหม่ๆทั่วๆไปอ่ะ ก็จะให้พวก TIE Fighter ซึ่งจะถูกทดแทนด้วย TIE Interceptor ส่วน TIE Interceptor ที่เคยเป็นของระดับนายพลสูงๆ หรือระดับAce Pilot เก่งๆ ก็จะถูกทดแทนด้วย TIE Advance แบบนี้นั่นเองครับผม แล้วก็มี TIE อีก 2-3 รุ่นที่ถูกพัฒนาอย่างลับๆ แต่ว่ายังไม่เอามาใช้ประจำการ คือเรียกได้ว่าแต่ละ section ของจักรวาลเนี่ย มันจะมี นายพลหลายคนน่ะ พยายามแข่งกันทำโครงการยาน advance ของตัวเองครับผม แล้วแน่นอนนั่นรวมถึงลูกพี่ทรอนเราด้วย ผมพอจำได้ว่าถ้าดูในซีรีส์ Rebel ลูกพี่ทรอนอ่ะจะวุ่นวายอยู่กับการทำ TIE ที่ดีที่สุดของ Empire นั่นคือ TIE Defender นั่นคือแบบนั่นคือตัวไม่ใช่เรียกว่าตัวท็อปผมเรียกว่าตัวเทพเลยแล้วกัน นั่นคือที่สุดละ ลำที่ผมโปรดปรานที่สุดคู่กันเย้ยเบรกไม่บอกเลย ส่วนไอ้ลำเนี้ย มันเป็นลำที่ประสิทธิภาพดีครับผม ดีรอง โกละโอ้โหนี่ใจสอบมา ป๊อตเหรอ ป๊อตเหรอฮะ ยังไม่ไปไหนทั้งนั้นเว้ย เอ๊ะจะว่าไปแล้วมี โอ้ ภารกิจเราต้องทำอะไรวะเดี๋ยวนะAt least one mod convoy worker must be inspect เฮ้ย อุ้ยใครมาชนเนี่ยใครมาชน กำลังโม้โม้อยู่ อืมบัมบะบะบะแบะบะ โอเคครับผมต้องจัดการนี้กันเพราะว่าในทีมรู้สึกว่าจะเหลือแค่2 fleet ไอ้2คนนะ เสียดายว่ามีแค่โหแต่มันเร็วจริงไทยรุ่นนี้มันดีจริงของเร็วของเร็ว ของดีหักเลี้ยวสนุกสนาน มันมี missile ทำไมผมไม่ใช้วะ ว่าแต่มันเร็วขนาดนี้ล็อกไม่ทันอะ ระยะประชิดนะครับเสียเวลาครับสาดกระสุนอุ๊ย เพื่อน
Radio message received.
ยิงหน่อย
2. Using your target for attack.
ยิงหน่อยดิ ยิงเองก็ได้วะ โอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากคือยิงมันทิ้งให้หมดเท่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ครับผมแค่นั้นเอง นี่ผมซัดความเร็วชาร์จ2อย่างแล้วโอ้ย energy เฮ้ยเฮ้ย โหมีเยอะขนาดไหนวะเนี่ย เอามา ได้เรื่อยๆได้ทั้งวันนะมา โบรโกเวเกอร์ มันเริ่มห่างออกไปแล้วนะห่างออกไปแล้วนะ ในพลอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยกดผิดเพื่อนยิงให้หน่อยอ้าวเฮ้ยเพื่อน ไม่ยิงให้เหรอเฮ้ย ได้ยิงเองก็ได้เกราะก็หนาอยู่ครับทำไมไม่ชาร์จเกราะมาให้ 200% ตั้งแต่แรกวะไม่เข้าใจ มันจะเปลืองไฟอะไรขนาดนั้นฮะ Empire นักบินกิตติมศักดิ์ขนาดนี้ให้เกราะแค่ 100% เนี่ยนะ แบบ จำสายแบตแล้วเอา power bank มาใส่ไม่ได้ไงวะ เโดนนัดอย่างนี้อุ๊ย ตอนนี้ครับเวลาบินน่ะมันจะดูยากถ้าเกิดสมมติมันหลุดขอบจอไปแล้วเพราะว่าเราหันหน้าไม่ได้สิ่งที่ต้องดูเป็นหลักเลยอ่ะก็คือ เหมือนเขาเรียกอะไรกระจกมองหน้ากระจกมองหลังทางบนซ้ายกับบนขวาครับเราจะดูตำแหน่งของการเคลื่อนที่ของมันเข้ามาว่า มันอ่ะ กำลังเคลื่อนที่มาอยู่ตรงกลางของกระจกหรือเปล่าเพราะว่า เราจะเห็นว่าถ้ามันอยู่ตรงกลางกระจกปุ๊บเราสามารถดักหน้าดักหลังหรือปล่อยจอยสติ๊กรอได้รวมถึงภาพตรงจอกลางนะครับมันจะเห็นว่าองศาการหันหน้าของมันอ่ะกำลังหันหน้าเข้าหรือหันหน้าออก
2.
เราก็จะสามารถดักมันได้อีกเหมือนกัน
Disengage and inspect Shuttle Totem immediately.
โอเครับทราบใครมาวะโทเทน เขาบอกให้เรา
Victory Class Star Destroyer Protector is entering hyperspace. We should report this.
โอ้มี minefield ด้วย
Yield 2. Incoming missile. Yield 2. Incoming missile.
เอาสิสองนัด อ่ะหนีผมหนีละ โอ้โหเฮ้ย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  มากไปมากไปมากไป มากไปมากไปครับ
O2, you're in trouble. Hyper back to base while you can.
โอเครู้แล้วใจเย็น นี่ภารกิจเสร็จยังวะ อ้าวอะไรพังโอ้50 TIE Advance มาบินนะผมมั่วซั่วมากไปหน่อยเฮ้ย ขอ inspect ก่อนขอ inspect ก่อน ขอตรวจยานก่อน สับชิวขึ้นละ ขอตรวจก่อนวะ มันเข้าไปแล้วโถ่ย พลาด ชิ ยิงทิ้งทั้งฐานเลย โอ้ยผมขอเล่นใหม่แล้วกันหงุดหงิด โอเครู้สึกว่าผมไม่ต้องขอมันก็จะให้ผมเล่นใหม่แล้ววะเฮ้ยไหนวะ ชเอ้าเฮ้ยวืดวืดวืดครับวืดครับคุณผู้ชมครับวืดครับ เยอะ เยอะครับเยอะครับ เหมือนได้เล่นใหม่สมใจเลยกู โอ้ อ๋อแสดงว่าต้องรอ ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอรอรอ ผมอยากให้แบบสำรวจไอ้ยานบ้านนะให้ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการก็น่าจะง่ายผมจะไปวนเวียนอยู่แถวแถว Star Destroyer ยิงทุกคนที่ขวางหน้าแล้วก็ไปสำรวจไอ้ ฟริเกตลำนั้นก่อน เฮ้ยหงุดหงิด
Lock and load. Let's take down some traitors.
เอาละ ขอใหม่ขอใหม่ผมขออีกทีคราวนี้เอาแบบ speedrun ละ ฟริเกตยังไม่มีใครมาครับผม ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ อะ
Each enemy fighter use one missile, then finish with cannons.
Have to clear them, but that can wait for the next phase.
โอเค โอ้โห มิวเรามีอยู่ 4 ลำนะครับ H beta เหรอ
Keep your shields up and watch your six.
Eta Heta watch your six ครับผม จัดการเบต้าก่อนก็ได้ เซตนั้นกำลังยิงกันอย่างสนุกสนานครับผม
Transmission received. EO2 using your target for attack.
One group at a time ใช่ไหมได้ Modify Corvette 16 กิโล
Know where those corvettes are now, but inspect them if you get a chance.
โอเคครับ if get a chance โอกาสเรามาแล้วครับสับเลเซอร์ลงตอนนี้ไม่ใช้ อันนี้ก็
EO2,
เพื่อนจัดการให้หน่อย
Using your target for attack.
โอเค รู้สึกมันไกลนะเนี่ย เราต้องใช้วิธีการบินยิงบินโฉบบินเฉี่ยวไปเรื่อยๆนะฮะทำภารกิจแบบนี้ตั้งแต่เนิ่นๆ ตาย ไอ้แลมด้าผมอยากจะ inspect แลมด้า โอเค 9 8 7 6โอ้รอไปครับรอไป TIE Advance รอไป ความเร็วมันสูงดีผมชอบแต่ว่า ไม่มี ion cannon อันนี้หงุดหงิดไปนิดนึง โอ้ตลอดเวเดอร์น่าจะชอบ นะครับผม จริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดกันตามตรงเลยนะครับ ยาน TIE X1 ของลอร์ดเวเดอร์กับยาน TIE X1 ของคนอื่นๆไม่เหมือนกันครับเหตุผลเพราะว่าคุณก็รู้ว่าคุณดาร์ธเวเดอร์เป็นใครเขาคืออนาคินสกายวอล์กเกอร์เด็กแว้นแห่งแททูอีนใช่ไหมมีเหรอเขาจะไม่แต่งยานของเขาเองอะจริงไหม แล้วจริงๆการแต่งยานของเขาเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในต้นแบบ ที่ทีมพัฒนานั้นพยายามจะไล่ตาม performance ของ TIE X1 นะครับจนได้เป็น TIE X4 ออกมาแง่แล้วไม่ได้ก็โดนบีบคอตายอะเท่านั้นเองง่ายๆโอ้เลเซอร์ปึ๊บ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 บินจะโอ้ยมันยิงดักเว้ยโอ้โหโอ้โหเยอะจังวะ เอาละเสร็จไปหนึ่ง inspect
Got your hands full, O2? Do you need help?
อยากได้ help มาก ไม่เป็นไร
Lord Vader will be interested to hear about these troop ships.
โอเค ชื่อเอาสิ troops เยี่ยมครับ ต่อไปเราก็ต้องบินไปใกล้อะไรนะ Interdict Protector ไอ้ลำนี้แหละที่มัน ทำให้เราโอ้ สงสัยต้องบู๊กันแถวนี้โอ้เฮ้ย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 มันจะมากไปแล้วเฮ้ย มากไปมากไปมาสิมากเอ้าลืมสับเลเซอร์เลเซอร์4 quad เลเซอร์ quad quad ยิงแบบ quad โดนทีแถมที่4เลยเยี่ยม เอ้า เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์อืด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 จืด เสียงมันหน่อมแนมเหลือเกิน ผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงที่มันหน่อมแนมเบาลงเนี่ยมันยิงเบาลงเปล่าแต่ผมรู้สึกมันจะเบาลงนะ ชาร์จเต็มเต็มสิเต็มเต็มดิเต็มเต็ม ไม่โดน Ion Engine Mark II ครับ Mark II ครับมืดปืด Mark เฮ้ยมันบินช้ากว่าเราแสดงว่าจริงๆแล้วมัน อุ้ย แสดงว่ามันชาร์จเกราะเหมือนกันนะได้อยากชาร์จเกราะใช่ไหมได้ชาร์จช่วยกันช่วยกัน นะจะได้ speed เท่าๆกันสมน้ำสมเนื้อโอเคเปล่า อย่าว่ากันนะ อย่าหลบสิฮะ เสยขึ้น
Keep it up. We're halfway there.
โอ้โอเค ไม่ผมไม่อยากอยู่แถวนี้ผมจะไปอยู่กับ Protectorate ไม่ใช่ Protectorate ดิ Protector เฉยๆ Protectorate นั่นใครวะ ชื่อคุ้นๆเหลือเกิน Protector ครับ18กิโลเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราทำลายนั่นเสร็จน่ะตามเนื้อเรื่องมันก็เดี๋ยวจะมีแลมด้าโผล่มาจากจุดนั้น โอ้ไม่มีใครเล็งเราด้วยโอเค happy ขอบินสบายๆชาร์จ shield ไปด้วยแล้วกันนะ16กิโลโอ้พอเวลาไม่มีใครมายิงแล้วมันเหมือน บิน sightseeing อะครับ advance ไทย advance มาเรื่อยๆ
Blue one's out. Blue 2, you're the new leader.
ขอบคุณเป็น leader อีกแล้ว มันจะไปที่แพลตฟอร์มนั้น12กิโลเพราะนั้นจะอยู่ให้ระยะประมาณสัก7โลแล้วกัน
Incoming.
เพื่อนฝูงช่วยจัดการไอ้ที่วิ่งใส่มาหน่อยแล้วกันนะ ยิงแบบสาดกระสุนไหม ยิงกวาดยิงกว้าน7โลก็อีกไกล ไปทางเดียวกันถือว่า happy เพื่อนเรา อยู่ไหน
Blue 2, it's just the two of us now. I think we better go.
อย่าปอดแหกสิ อย่าปอดสิลูก คอยดูคอยดูพี่นั้น ดูพี่ไว้นะน้องนะเดี๋ยวมันจะเล็งใช่ไหม มันจะเล็ง missile ใช่ไหม แล้วทำไมเราไม่ใช้ missile บ้างวะ มาเล็ง missile มา
Incoming missile.
เอาละ เราจะเก็บชุดนี้ให้หมดนะครับพอเก็บชุดนี้หมดปุ๊บเดี๋ยวไอ้ Lambda Shuttle มันน่าจะออกมาแล้วแล้วพอ Lambda Shuttle มันออกมาผมก็จะยิงทิ้งสบายๆไม่ใช่ดิไปสำรวจสบายๆตามคำสั่งของวงในเขาเขาอยากได้ข้อมูล เฮ้ย ฮึบ หนึ่ง โอเคโอเคต่อ2ลำที่2มาช้อนไม่โดนช้อนซ่อมไม่โดน ช้อนมีด ไม่ได้ใช้เฮ้ยโดนไว้ ช้อนมีด ซ่อม ไม่พังละเทไว้ เออ เงี้ยว ไม่โดนเลย เอาสิเอาสิ ยามันสวยทำไมต้องให้เรามายิงยาสวยๆทิ้ง เอามาจำนองไหม ให้3 บาท
Work.
โอ้โหมันตามอีกแล้ว จัดการดิ จัดการต่อดิ3 โลอ่ะได้3 โล
Incoming missile.
นี่ตกลงเรายิง missile ตัวเองทิ้งป่ะเนี่ย ชาร์จสเกราะจะเต็มแล้วอย่าไปกลัว ฮึบ ไอการบินโฉบเนี่ย ไม่เจ๋งจริงอย่าทำ จำไว้ dogfight dogfight ใครล็อกวะ ใครล็อกวะช่วยด้วยดิเฮ้ย มันชนไม่ไรเกราะเราเยอะยอมยอม ยอมครับยอมผมยอมผมยอมโดนชนผมยอมโดนชน
Good work,
โอ้ อุ้ย นี่ไปเข้าทางปืนใครเขาเนี่ย ไม่เจ๋งจริงอย่าทำไม่เจ๋งจริงอย่าทำขอบอกว่าไม่เจ๋งจริงอย่าทำครับ ไม่เจ๋งจริงอย่าทำครับไม่เจ๋งจริงล็อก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  ล็อกสิเฮ้ยล็อกอย่าดิ้นดิโพลีกอนบินยังไงบินสเวย์อยู่ทางลูกลัง อะ
Victory Class Star Destroyer Protector just launched a shuttle toward the platform.
โอเคเนี่ยผมมาเพื่อสิ่งนี้ สับทุกอย่างลง
Disengage and inspect shuttle totem immediately.
immediately เลยอ่ะได้ immediately ใช่ไหมอ่ะได้สับชิวลงด้วย
Incoming missile.
ไม่สนอะ
Objectives completed. The Emperor will be pleased.
เอาสิ
Victory Class Star Destroyer Protector is entering
เสร็จอันนี้ผมวาร์ปกลับเลยบอกให้ มี hyperspace อยู่แล้วนี่ไม่กลัว
for the next phase objective.
เอาละคำนวณ nav com hyperspace พร้อม hyperspace พร้อม
Incoming missile. Excellent.
หาครอบอยู่ในนี้
Secondary objectives completed.
กลับเลย โอ้ อย่างนั้นแหละครับ สวยงามมาก อุ้ยเรียนตรงนาน โอ้เหนื่อย โอเค โอเคครับ success ไม่ได้เลื่อนขั้นด้วย โอ้ ไหน พระคุมว่าไงบ้าง
Your inspection of the shuttle delivering Harkov to the platform has forced a change in our plans. We were preparing an assault to board and capture Victory Class Star Destroyer Protector.
โอเคเราเห็นแล้วว่าฮาคอฟอ่ะมันออก จากแพลตฟอร์ม
Now our target will be the platform.
ไปเพราะฉะนั้นตอนต่อไปเราต้องกลาย ไป
This will be a somewhat easier task, so
บุกไอ้ Protector แทนนะ เฮ้อ มันน่าจะเป็นงานง่ายๆนะ ขอให้โชคดี อย่างน้อยเราก็รู้แล้วครับว่าฮาคอฟไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มอีกแล้วอ่ะต้องขอบคุณเราแน่นอน มันไปอยู่ใน Protector นะ เพราะฉะนั้นเราจะไปลุยมันใน EP หน้าครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมและขอบคุณที่ทนผมเล่นต้อง3รอบ บางทีมันหงุดหงิดนะ โอเค งั้นก็เจอกันใหม่part หน้าครับผม สวัสดีครับ